ครับเที่ยวต่อไปครับเรือยาวสามสิบฝีพายก็กรกฎนาวาเพชรจีจ้าแดง หงทองคนสวยเมืองเพชรน้ำเงินครับ
ซ้าย น้ำซ้ายน้ำขวา ซ้าย
เงินในท้ายจับเชือกเลยครับ ส่งเชือกให้ในท้ายนะครับน้ำเงิน
โอ้ยกันน้ำ balance
ล็อกกระทงเรือเลยครับ แต่น้ำเงินปล่อยมาครับ แดงไหลตามมาเลยครับแดงไหลตามมา ไหลมาครับไหลมาไหลมาในท้ายปล่อยเชือกมาครับ ปล่อยเชือกมาเลย ไปอีกครับไปอีกมาเรื่อยๆเลยครับเรื่อยๆ ไหลมาครับไหลมา อีกครับอีกอีกเยอะเลยอีกเยอะเลย แดงเบรกเรือแดงเบรกเรือ ตึงๆครับดีครับในท้ายครับแดงตึงๆไว้ครับ น้ำเงินจะนำมาอีกครับน้ำเงิน เบรกครับน้ำเงินเบรกครับในเชือกในท้ายดึงเชือกตึงครับ ดึงไว้ครับดึงไว้ดึงไว้แต่งเรือครับแต่งเรือ แดงเดินหน้านิดเดียว น้ำเงินตึงๆไว้น้ำเงินตึงไว้อย่าไหลนะ แดงเบรกแดงเบรกเบรกครับเบรกเบรก น้ำเงินเดินหน้านิดเดียว นิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆเบรก ตึงๆไว้ครับในท้ายตึงๆไปทางฝั่งลำครับ ของแล้วพายลงเลยครับ สองลำ
ไรวอร์มวอร์มวอร์ม อย่ามีปากเสียงเด้อเดี๋ยวโค้ชจ้าจะไปราชบุรีเพชรบุรีไม่ได้เราไม่ค่อยไปอะดิ
เขาบอกไม่ทันไม่เอา
เฮ้ยตรงนี้ให้ปล่อยใหม่ ถ้าออกถ้าออกก็โดน เพราะเราได้เปรียบ
การมันไม่นี่ ตายมันไม่
เปล่าเปล่าไม่รู้
อ๋อไม่มันไอ้นี่ มันรอจังหวะด้วยแล้วมันก็กดลูกเดียว ตายวิ่งอยู่ค่อยกดมันรอดูเหลี่ยม
แต่แต่เขาไม่กดเบิ้ลไงเมื่อกี้นะกดเบิ้ลแล้วก็ไม่ออกไง
เออ ไหน
แข่งก็แข่งได้เราไม่ได้ซีเรียสหรอก ถ้าเราเป็นนักแข่งเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วเราต้องแข่ง
ใช้เรือเบอร์หนึ่งลูก เชียงใหม่ร่องแดงใช้เรือเบอร์หนึ่งเกษตรร่องน้ำเงินใช้เรือเบอร์หนึ่งครับ
แล้วกรรมการมันไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
ฟาวป่ะ
ออกลางไว้ออกขวาลางไว้ ลางลาง
เขาแข่งใหม่หรือเปล่า ทางนู้นเขาเห็นกรรมการบอกให้ปล่อยใหม่แต่ไม่รู้เลยเขาคุยกันไง
เนี่ยต้องคุยกับ
ไม่เหลือป่ะ
จัดเลยเนี่ยถือว่าลงจัดเลยทุกปีอะ ระวังแก้วเด้อลงไปอ่ะ